ดีวันนี้มากินมาม่ากันจ้า นี่จ้าเพื่อนๆมาม่ามาม่าแบบนี้ นี่ ถั่วงอก มาม่าเอ็นตุ๋นจ้าเพื่อนๆ ใส่น้ำซุปอีกสักหน่อยนึง น้ำซุปแห้งไป เพิ่มอีกสักหน่อยนึง นี่จ้าเพื่อนๆ นี่ใส่ขึ้นช่าย <laughs> ขึ้นช่ายยาเต่าเหี่ยวมากเลยจ้ะ กระเทียมเจียวจ้าเพื่อนๆนี่ใส่ไป จุกๆ พริกดองน้ำส้ม ใส่ไปนี่ จะไปกี่ช้อนแล้วเนี่ยสามช้อน ใส่พริกไปอีกสักช้อนหนึ่ง ไม่เผ็ดไม่กินวันนี้ น้ำตาลด้วยจ้าเพื่อนๆใส่ลงไปในมุมเลย แล้วก็น้ำปลาจ้านี่ นี่จ้าเพื่อนๆมาม่า น่ากินไหมจ้ามาจ้ามากินด้วยกัน